เปิดมาเร็ว
นะผมก่อนเลย
แม็กมา มามึงทาดิมึงทาเอง
อ๋อพี่ว่าพี่จะทาให้
ไม่ทามึงทาดิเขาดิเออนี่แหละสงกรานต์มันต้องแบบนี้เออ
เลยไม่ต้องทา
เออทาเองเอา สงกรานต์น่ะ
อะไรวะนี้
พอละมั้ง
เออโบ๊ทเออนั่นแหละ
ยังไม่ขาวเลยครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ย
เออตรงนี้น่ะยังไม่ขาวเออ
โอ้โห
เฮ้ย
standby รอแล้ว
ไอ้วันมาวัน
เอาทาแป้งเสร็จแล้วก็ไปรับนมนะ
ช่างภาพ ช่างภาพ
อันนั้นมาทางนี้ดิ
หันหน้ามาดิ
โอ้โห อะไรวะเฉยเลย
เฮ้ยนะเออนั่นแหละสวย
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่รู้
ในฐานะคุณเป็นตากล้อง
ไม่รู้เขาให้ทำอะไรไม่รู้
สวัสดีครับพบกับ Johnstocker นะครับวันนี้เราจะมาถ่ายธีมสงกรานต์กันนะครับเราก็ <laughs> มันเป็นอะไรของมัน <laughs> ครับคือ เวลาเราจะถ่ายทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องจำลองสถานการณ์ให้มันให้มันใกล้เคียงให้มัน แบบอย่างเสื้ออย่างธีมเราคุมคุมธีมเสื้อกันหมดเลยไหม
Okay.
แต่คุมธีมเสื้อกันหมดแล้วก็การทาแป้งนี่เป็นส่วนหนึ่งของการละเล่นนะครับการละเล่นสงกรานต์นะครับเราต้องทาแป้งกันให้ขาวไว้ นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายธีมสงกรานต์อันนี้เป็นธีมไทยก่อนนี้ ไปกันดีกว่า
ที่เราเห็นกันทั้งสอง
เอาอย่างแบบมีจริตหน่อยแบบว่าเฉียงแบบเฉียงแบบโพสโพสอ่าโอเคหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะอีกรูปหนึ่งโอ้ยแดดร่มฝนตกช้อน แบบ เออหันหันพอยอย่างนั้นก็ได้สองคน อ่าพอยเข้าหากันอ่ะพอยขาพอยเท้าเข้าหากัน โอเคหนึ่งสองสาม โอเค
นี่ตัวนี้เลยล่ะ ไอ้ ยืนหล่อๆมันนี่
เดี๋ยวเราก่อนเนี่ย
นี่ไหม
พอถึง
อ๋อแค่มองไม่ต้อง
ใช่ใช่ใช่เพราะอันนี้มันจะหมุน
โอเค ผู้ชายก็
กับมันเอง
ใช่เออขยับทำไมตัวเราก็ขยับ
ใช่ไหม
กันหน่อยที่แบบโค้ชอัพ
ขึ้นไอ้หัว หัวของโฟกัส
เบิกตาด้วยยิ้มแล้วเบิกตา ยิ้มอีก
สอง
ผมไม่ยาวแต่ผมกว้าง
เก่ง เนี่ยจ้ะ
ผมจบมองเบียร์ เอ๊ะพูด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง John Stocker นะคะ วันนี้เราก็มาถ่ายธีมสงกรานต์กันค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมทีมงานและ
จะได้ยินแต่เสียงลม
และช่างภาพกันได้เลยค่ะ
ไม่ต้องเอาแบบ ขี่ไม้กวาดแบบไอ้เนี่ย อุ้มขันขี่ไม้กวาดอ่ะ
ค่อยบิดมาโอเค
แอนอก ต้องเย็นไหม
ไม่มีเลย
ใช่
จะได้ทำมา
นี่คอยดูพี่คนนี้สุดยอด
พี่ไม่เอาใส่ยางฉีดเลย หมอนเขา
หนึ่งสอง action เอ้าน้ำอยู่
ด้านมาเลย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มาหนึ่งสองยืนมา เออ
ทีนี้มาเรื่อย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  นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ย
เจอกันแล้ว
น้ำด้วยน้ำด้วยน้ำด้วยเออ
คนแล้วแต่คนเลือกนะ
เนี่ยนะ
สามสองหนึ่ง
สอง
action
หลบน้ำหลบน้ำนิดหน่อยหลบน้ำเออหลบหลบหลบ
หนึ่งสองนี่คือโฟกัสสามสี่นี่คือถ่ายนะ
โอเคเอาเลยพร้อมนะ
ผมยังทำนี่เป็นสาย
หนึ่งสองเอาเลย
เขา เชื่อเลย
ไปเลยฮะเออนั่นแหละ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 ลงไปโอเคสวยเลยโอเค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 
บินเต้นกับบิน
วันนี้เรามากับ Panasonic เอส ห้า ต่อครับนี่เลนส์แปดห้านะครับผม เลนส์ค่าย บอกเลย อันนี้คือเพิ่งจะมารีวิว แต่จริงๆเราถ่ายไปพักใหญ่แล้วแหละ ก็เป็นเลนส์ประจำตัวผมเลยแหละเออ คือหลังหลังจากได้ตัวนี้มาตัวอื่นก็ให้น้องไปเลย ผมก็ใช้แต่ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันผลประกอบการว่าจะคมว่าจะกริบขนาดไหนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามันดีตรงไหน ไป เนี่ยโฟกัสนี่ผมชอบโฟกัสมานี่มานี่มานี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆโอเคครับมาดูระบบโฟกัสนะครับ ปกติที่ผมทำงานนะครับ ผมจะ อันนี้จะเป็นโหมด manual เนาะโหมด manual ก็จะปรับ manual เอา แต่ทีนี้ ผมถ้ามันเป็นงี้ ผมปรับเป็น auto focus ตึกเดียวแล้วก็ เข้าเลย แล้วผมก็ปรับ manual แล้วก็ถ่ายทีนี้เข้าแล้วเข้าตลอดละ คือผมไม่ค่อยชอบให้มัน auto ตลอดบางทีมันหลุดไง เย้ไม่ต้องนับเด้อไม่ต้องนับเอาอีกเอาอีกแบบไม่ต้องนับ เอาอีกเอาเลยครับผมเล่นอีกเล่นอีกเล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆ
คนคนคน
แล้วก็มือมาล็อกล่าง
ใช่ใช่ใช่ปึ๊บเยี่ยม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 
เดี๋ยวไปดูกัน